สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแฟนบอลเชลซีจำนวนมากเรียกร้องให้ทอดโบลี่ดึงตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ของมาริโจโปเปชิโนที่เพิ่งประกาศแยกทางกันไปมันมาด กลายเป็นข่าวช็อกเมื่อช่วงค่ำคืนที่มันมาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการประกาศปลดมาริโชโปเปชิโนออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีแบบฟ้าผ่าโดยมีผลในทันทีฉะนั้นก็ทำให้เชลซีณตอนนี้นั้นกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเร่งด่วนแม้ว่าหลายฝ่ายอาจจะมองว่ามีความเป็นไปได้ที่รูเบน อโมริมจะเข้ามารับงานนี้แต่เมื่อถามแฟนบอลเชลซีจำนวนมากแล้วก็พวกเขาต่างก็อยากจะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปที่เพิ่งอำลาลิเวอร์พูลไปหมาดๆเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาต่อจากมาริโช โปเปชิโน โดยเชลซีประกาศแยกทางกับมาริโช โปเปชิโนหลังจากที่คุมทีมมาได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นโดยเป็นการตกลงแยกทางกันด้วยความยินดีของทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ตกอยู่ภายใต้ความกดดันมาทั้งฤดูกาลแม้ว่าเชลซีฟอร์มจะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลและทีมเดอะบลูก็สามารถผ่านไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปได้ในฤดูกาลหน้าหลังจบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์อังกฤษแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้มาริโช โปเปชิโนนั้นได้ทำงานต่อนะฮะ โดยล่าสุดนะครับมีรายงานมาว่าก็ได้มีแฟนบอลเชลซีจำนวนมากต่างออกมาเรียกร้องไปยังทอสโบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีว่าให้ทำการติดต่อทาบทามไปที่เจอร์เก้นคล็อปและดึงตัวผู้จัดการทีมชาวเยอรมันในวัย 56 ปีรายนี้ให้ได้ย้ายมาทำงานในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในทันทีแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยืนยันว่าต้องการเวลาพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังงานอย่างน้อย 1 ปีก็ตามทีซึ่งแฟนบอลเชลซีจำนวนมากต่างก็มองว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่เชลซีจะได้ตัวผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่รายนี้เข้ามาทำงานที่เชลซีและยกระดับให้ทีมรักของพวกเขานั้นกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งโดยแฟนบอลเชลซีรายแรกกล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาลิเวอร์พูลไปแล้วดังนั้นเขาจึงมีความเหมาะสมที่จะเข้ามารับงานที่เชลซีเป็นอย่างมากผมอยากเห็นเขาเข้ามาคุมทีมเชลซี แฟนบอลรายที่ 2 กล่าวว่าทอดโบลี่คุณควรที่จะนำเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมเชลซีโดยด่วนด้วยความเคารพ แฟนบอลรายที่ 3 กล่าวว่าดึงตัวเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้นะทอดโบลี่ แฟนบอลรายที่ 4 กล่าวว่าสถานการณ์ของทีมกำลังพลิกผันเราอยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปย้ายมาคุมทีมเชลซี แฟนบอลรายที่ 5 กล่าวว่าคุณรีบติดต่อไปหาเจอร์เก้นคล็อปโดยด่วนพวกเราอยากเห็นเขาอยู่ที่นี่ แฟนบอลรายที่ 6 กล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมเชลซีพวกคุณเห็นด้วยกับพวกเราไหม และแฟนบอลรายสุดท้ายกล่าวว่าพวกเราอยากจะได้เจอร์เก้นคล็อปคุณรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือข้อความบางส่วนนะครับที่แฟนบอลเชลซีต่างออกมาโพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียลมีเดียหลังเชลซีนะฮะเพิ่งประกาศปลดมาริซิโอ โปเปชิโนออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีไปหมาดๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นที่รู้กันดีแล้วนะฮะว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะพักผ่อนระยะยาวอย่างน้อย1ปีและจะไม่กลับมารับงานเป็นผู้จัดการทีมในพรีเมียร์อังกฤษอีกต่อไปแล้วนอกจากทีมเดียวที่เขาจะคุมก็คือลิเวอร์พูลดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้นะฮะที่เชลซีจะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้กับทีมของพวกเขาในฤดูกาลหน้านะครับอุ้ยฝันไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ให้ดอกฝันไปก่อน เรอัลมาดริดเตรียมเปลี่ยนแผนไล่ล่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหลังโทนี่โครสเพิ่งประกาศเล่นๆไปมันมาดเอาอีกแล้วมาวนกูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องวนอีกแล้ว กลายเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวขึ้นอีกจนได้นะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของเราหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางด้านของโทนี่โครสสตาร์กองกลางของเรอัลมาดริดและทีมชาติเยอรมนีได้ประกาศเรื่องราวสุดช็อกว่าตัวของเขานั้นจะเลิกเล่นฟุตบอลหรือแขวนสตั๊ดและอำลาเรอัลมาดริดในทันทีหลังจบศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันบ้านเกิดของเขาและจากข่าวดังกล่าวนี้เองก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่เรอัลมาดริดนั้นจะต้องเร่งทำการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในทันทีและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะกลับไปเป็นตัวเลือกที่สำคัญของเรอัลมาดริดอีกครั้ง โดยการนี้มีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดนั้นยังไม่มีความคิดที่จะไล่ล่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบเต็มรูปแบบเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะพวกเขาต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากกับการคว้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และแผนการไล่ล่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 แทน แต่ในการล่าสุดที่โทนี่โครสประกาศยุติการค้าแข้ง 10 ปีกับสโมสรเรอัลมาดริด เมื่อวานนี้นะฮะก็ทำให้ตอนนี้ได้มีข่าวลือออกมาว่าตัวแทนของเรอัลมาดริดนั้นได้ทำการกลับมาเจรจาพูดคุยกับตัวแทนของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่นั้นก็ยังไม่มีการเจรจาเพิ่มเติมว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นดำเนินไปในทิศทางไหนนั่นก็เพราะว่าเพิ่งจะมีการเจรจาเบื้องต้นเท่านั้นแต่ถึงนั้นก็ทำให้เชื่อได้ว่าเรอัลมาดริดนั้นอาจจะทำการเร่งเวลาคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะโทนี่โครสนั้นอำลาทีมก่อนกำหนดหลังจากที่ณตอนแรกนั้นคาดการณ์กันว่าโทนี่โครสนั้นจะอำลาเรอัลมาดริดในช่วงหลังจบฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีรายงานมาว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้นคือผู้เล่นตัวหลักภายในทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ของอาร์เน สล็อตยังไม่ต้องสงสัยและจากการที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้เพียงแค่1ฤดูกาลเท่านั้นฉะนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งปล่อยตัวกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดดังนั้นจึงทำให้เชื่อได้ว่าต่อให้เรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาเข้ามาลิเวอร์พูลคงจะไม่มีทางขายกองกลางตัวหลักของทีมรายนี้ออกจากทีมไปให้กับเรอัลมาดริดแต่อย่างใดนะฮะ เป๊ป ลินเดอร์ต้องการพาตัวคอนเนอร์ บลัสลีย์ไปร่วมงานกันอีกครั้งที่เรดบูลซัลซ์บวร์ก มีงานอัปเดตข่าวใหญ่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อมีรายงานมาว่าเป๊ป ลินเดอร์อดีตมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ตอนนี้เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมของเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมดังในลีกออสเตรียก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยพูดถึงนักเตะที่ตัวของเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้ผลักดันให้มีโอกาสก้าวขึ้นมาเล่นภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยตัวของเป๊ป ลินเดอร์นั้นประทับใจการปลุกปั้นคอนเนอร์ บลัสลีย์ที่สามารถก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้รับบาดเจ็บโดยที่ทางเป๊ป ลินเดอร์นั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะพาตัวคอนเนอร์ บลัสลีย์ไปร่วมงานกันด้วยกับตัวเขาอีกครั้งที่เรดบูลซัลซ์บวร์กพร้อมเชื่อว่าจะสามารถปลุกปั้นนักเตะดาวรุ่งรายนี้ให้กลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน โดยล่าสุดครับเป๊ป ลินเดอร์ผู้จัดการทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของเรสเมนทีวีโดยเขาพูดถึงนักเตะที่ตัวของเขานั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาโดยยอมรับว่าคอนเนอร์ บลัสลีย์คือนักเตะที่ตัวของเขานั้นชื่นชอบมากที่สุดผมยอมรับว่าผมชื่นชอบในตัวของคอนเนอร์ บลัสลีย์มากจริงๆรวมไปถึงจาเรลคอนซาเควิน เคโลเฮอร์ ฮาวิ เอเลียตและเคอร์ติส โจนนั่นคือนักเตะที่ตัวของเขาและทางทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลนั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเขาเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งและกลายเป็นนักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้และอนาคตต่อจากนี้ผมมองว่าคอนเนอร์ บรัดลีย์จะพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลหน้าเพราะตำแหน่งแบ็คขวาที่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเป็นผู้เล่นตัวหลักอยู่แล้วดังนั้นการแทรกแซงขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องไปเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเพิ่มเติมอีกแล้วดังนั้นคอนเนอร์ บลัสลีย์สามารถย้ายมาร่วมงานกับผมได้ที่ซัลซ์บวร์ก ผมมองว่านี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญของคอนเนอร์ บลัสลีย์เขาสามารถย้ายมาที่ซัลซ์บวกได้ทั้งแบบยืมตัวและแบบถาวรเขาจะกลายเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมของผมและที่ซัลซ์บวกเขาจะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อได้ว่ากองหลังชาวไอร์แลนด์เหนือรายนี้ดูเหมือนจะไม่รีบร้อนที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างไรเพราะนักเตะรายนี้เชื่อว่าจะสามารถสอดแทรกและหาโอกาสลงเล่นในฤดูกาลหน้าได้ไม่ยากเพราะเทนส์อเล็กซานเดอร์โนอาจจะถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองกลางแบบถาวรและก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่มีทางยอมปล่อยตัวคอนเนอร์ บลัสลีย์ให้กับเป๊ปลินเดอร์อย่างแน่นอนนะฮะ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลคาร์ดิโอ ทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับ หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลลาออกก็ทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชหลายคนย้ายออกไปด้วยแต่คาร์ดิโอ ทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูชาวบราซิลจะยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปนี่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ อาร์เน่ สล็อตนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เราเริ่มสร้างทีมงานเบื้องหลังของเขาแล้วโดยได้มีการยืนยันสมาชิกใหม่ 3 คนแต่อย่างไรก็ตามการจากไปของบุคคลสำคัญ 5 คนทำให้ทีมงานของเขาขาดแคลนจะนำไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับการลาออกเพิ่มเติม ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดหลังจบเกมที่แอนฟิลด์อาริชอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลยืนยันว่าคาร์ดิโอ ทัฟฟาเรลจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปการรักษาทัฟฟาเรลเอาไว้ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงบวกเนื่องจากเขาและอาริชอนเบเกอร์มีความสัมพันธ์อันดีในการทำงานนอกจากนี้ยังช่วยสร้างความมั่นใจภายในทีมผู้รักษาประตูท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของผู้รักษาประตูคนอื่นๆภายในทีม แม้ว่าคาร์ดิโอ ทัฟฟาเรลจะอยู่กับทีมต่อไปลิเวอร์พูลก็ยังคงพิจารณาที่จะเพิ่มโค้ชผู้รักษาประตูเพิ่มอีกคนให้กับทีมงานของสล็อตโดยมีชื่อจาลิสเนไมซี่ของเฟเยนูร์ดก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก อาลันเชเลอร์เผยทีมยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้โดยเขาเลือกแอนดี้โรเบอร์สันเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลีกอาลันเชเลอร์อดีตกองหน้าระดับตำนานของอังกฤษและพรีเมียร์ลีกได้เปิดเผย 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเขากล่าวผ่านรายการ Match of the Day Top 10 Podcast โดยมีชื่อคุ้นเคยอย่างเออร์ลิง บลาวฮาลัน เควิน ดรอย และโมเมด ซาลาห์ที่ติดทีมมาตามคาด แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายเชียเลอร์เลือกแอนดี้โรเบอร์สันของลิเวอร์พูลโดยเขากล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและไม่มีใครเหนือเขาในตำแหน่งนี้และไม่มีใครเทียบเขาได้ แอนดี้โรเบอร์สันผมไม่ได้เห็นใครท้าทายเขาได้เลยไม่มีใครเก่งกว่าโรเบอร์สันเขาเป็นผู้เล่นที่เยี่ยมอลันเชลเลอร์กล่าวโรเบอร์สันเป็นผู้เล่นที่มักจะถูกมองข้ามแม้จะทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลมาเกือบทศวรรษเขาพิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมแต่กลับไม่ค่อยได้รับการยกย่องเท่าที่ควรเชลเลอร์ยอมรับว่าโรเบอร์สันคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลีกซึ่งก็ไม่เกินจริงนักเนื่องจากในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็มีแบ็กซ้ายคุณภาพดีไม่มากนักและโรเบอร์สันอาจเป็นผู้เล่นระดับโลกเพียงคนเดียวในตำแหน่งนี้การที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวโรเบอร์สันมาจากฮัลล์ซิตี้ด้วยค่าตัวเพียงแค่8 ล้านปอนด์เมื่อหลายปีก่อนถือว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในยุคหลังของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์โรเบอร์สันก็จะถูกจดจำในฐานะตำนานของลิเวอร์พูลยุคใหม่ ลิเวอร์พูลพร้อมหนุนหลังอาร์เนสล็อตในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เนสล็อตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากการอำลาสุดซึ้งของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์สล็อตจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนมิถุนายนและจะทำงานร่วมกับไมเคิล เอเวิร์ด CEO คนใหม่ของแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปและริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเพื่อให้แน่ใจว่าจะพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่การตัดสินใจสำคัญจะต้องเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์ โมเมด ซาลาห์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลกำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาแล้ว แม้ว่าช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่จุดอ่อนของลิเวอร์พูลก็ปรากฏให้เห็นในช่วงท้ายของฤดูกาลแม้จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพในเดือนกุมภาพันธ์แต่พวกเขาก็ตกรอบเอฟเอคัพในเดือนมีนาคมซึ่งตามหลังแมนซิตี้และอาร์เซนอลในการแข่งขันชิงแชมป์ลีกและตกรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโดยแพ้ให้กับอตาลันตา ลิเวอร์พูลตระหนักดีว่าสโมสรต้องการเพิ่มเติมระดับโลกลิเวอร์พูลจะมองหาการเสริมทีมด้วยการเพิ่มเติมแข้งระดับโลกในช่วงฤดูร้อนนี้สโมสรยังคงให้ความไว้วางใจในผู้เล่นเยาวชนรวมถึงจาเรลคอนซาและคอนเนอร์บลัสลีย์แต่ก็ตระหนักดีว่าจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มเติมหากพวกเขาต้องการแข่งขันต่อไปที่ด้านบนสุดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกรายงานยืนยันว่าสล็อตจะได้รับการสนับสนุนในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเขามองหาที่จะประทับตาทีมปัจจุบัน มีชื่อมากมายนะครับที่กลายเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้แม้จะยังไม่มีการเชื่อมโยงที่เป็นรูปธรรมหลายคนแนะนำให้สล็อตกลับมาร่วมงานกับอดีตผู้เล่นของเขาอีกครั้งรวมถึงเทิร์นสคูปไมเนอร์กองกลางของอัตแลนตาและออคุนคอกซูของเบนฟิก้าส่วนเดอะแอตแลนติกยังรายงานด้วยว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในตลาดสำหรับกองหน้าตัวกว้างในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจารอดโบเว่นของเวสต์แฮมไมเคิลโอลิเซ่ของคริสตัลพาเลซและโยฮันบาโกโยโกของพีวีไฮโอเฟนเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้ เควิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมผลักดันการย้ายออกจากทีมในช่วงฤดูร้อนนี้ตามการรายงานจากแหล่งข่าวฟุตบอลอินไซเดอร์ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าเคลเลเฮอร์มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในสโมสรอื่นหลังจากได้รับการลงเล่นอย่างจำกัดที่แอนฟิลด์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ทราบดีว่าเขาจะเป็นตัวเลือกรองจากอลิสันเบเกอร์มือหนึ่งของทีมตราบใดผู้รักษาประตูจากบราซิลยังคงอยู่กับสโมสรหงส์แดงตั้งค่าตัวของเคลเลเฮอร์ในวัย 25 ปีเอาไว้ที่ประมาณ 20-22 ล้านปอนด์โดยเขาต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดอีกครั้งในเดือนหน้าปัจจุบันสัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในปี 2026 เคลเลเฮอร์มีฤดูกาลที่ดีที่สุดกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถึง 26 เกมในทุกรายการและเก็บคลีนชีทได้ 5 เกมนอกจากนั้นแล้วเขายังได้ลงเล่นในทุกนาทีให้กับทีมในการคว้าแชมป์คาราบาวคัพในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ก่อนหน้านี้เจอร์เกน คล็อปป์ได้ขัดขวางไม่ให้เคลเลเฮอร์ย้ายไปร่วมทีมวูล์ฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูร้อนที่แล้วอย่างไรก็ตามการย้ายทีมในช่วงฤดูร้อนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากหลังจากที่กุนซือชาวเยอรมันได้ยุติการคุมทีมลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา 9 ปี เคลเลเฮอร์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพียง 47 นัดนับตั้งแต่เข้ามาร่วมทีมเมื่ออายุ 16 ปีในปี 2015 เขาเป็นตัวสำรองที่ยอดเยี่ยมของอาริสันเบเกอร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่อาริสันเบเกอร์ยังมีสัญญาผูกมัดกับทีมลิเวอร์พูลจนถึงปี 2027 นั่นทำให้เคลเลเฮอร์ไม่น่าจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในเร็วๆนี้โดยก่อนหน้านี้นะครับฟุตบอลอินไซเดอร์เคยเปิดเผยว่าเชลติกแชมป์ลีกสกอตแลนด์อยากจะได้ตัวเคลเลเฮอร์ไปแทนที่โจฮาร์ตที่กำลังจะแขวนถุงมือในช่วงฤดูร้อนนี้นะฮะ เราปิดท้ายกันที่อาร์เนสล็อตควรพิจารณาคว้าตัวเปโดเนโตปีกตัวเก่งของวูล์ฟแฮมป์ตันเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นสมาชิกใหม่คนแรก และจากการอำลาของเจอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรฟุตบอลชื่อดังแห่งเกาะอังกฤษก็ได้เตรียมต้อนรับยุคใหม่ภายใต้การนำทีมของอาร์เนสล็อตโดยหนึ่งในภารกิจสำคัญของกุนซือคนใหม่ก็คือการเสริมทัพนักเตะในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูร้อนนี้และเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือเปโดเนโตปีกชาวโปรตุเกสของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ซึ่งมีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ เนโตในวัย 23 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ด้วยผลงาน 14 ประตูและ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 เกมในสไตล์การเล่นที่โดดเด่นของเขาคือการเลี้ยงบอลกระชากลักเลื้อยตัดเข้าในและการสร้างสรรค์โอกาสเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าจะเข้ากับระบบการเล่นของสล็อตได้เป็นอย่างดี นอกจากผลงานในสนามแล้วเนโต้ยังได้รับคำชื่นชมจากเป๊ป กัวเดียล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ว่าเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่นของเขา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นสโมสรเดียวที่ให้ความสนใจในตัวเนโต้โดยมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จับตามองสถานการณ์ของปีกดาวรุ่งรายนี้อยู่เช่นเดียวกันดังนั้นสล็อตจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วหากต้องการให้ตัวเนโต้มาร่วมทีม การเซ็นสัญญากับเนโต้จะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปีกซ้ายที่หลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูเญซและโคดี้ กัปโปยังไม่สามารถทำงานได้ตามที่คาดหวังการเข้ามาของเนโต้จะช่วยเพิ่มความหลากหลายและมิติให้กับเกมรุกของทีม ตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูร้อนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลและการได้ตัวเปโดร เนโต้มาร่วมทีมก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อต นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคมแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลได้ง่ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเราร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่และยุคใหม่กับผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เน สล็อตแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ